ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อุ๊งอิ๊งแย่แล้ว เปลี่ยนไวราวกับติดจรวดคือการเมืองไทยครับ เรื่องความนิยมชมชอบของประชาชนเป็นสัจธรรมการเมืองจริงๆ เพราะเปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหวในช่วงเวลาแค่สัปดาห์หรือเดือนเท่านั้น เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชน เรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนั้นมาดามแพรนำเดี่ยว ทิ้งที่สองคือเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคส้มเป็นทุ่ง มาดามแพรได้รับความนิยม สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เฮียเท้งได้ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าขาดพอสมควร แต่มาวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม นิด้าโพลเจ้าเก่า เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งไปไหวไหม จากการสำรวจเมื่อถามความเชื่อของประชาชนต่อการอยู่รอดของรัฐบาลนายกแพทองธาร จากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน พบว่า ตัวอย่างร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ระบุว่า เชื่อว่าจะไปต่อได้จนครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รองลงมาร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์แปด ระบุว่า เชื่อว่าจะไปได้ต่ออีกประมาณ สอง ปี คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณ หนึ่ง ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ระบุว่า เชื่อว่าจะไปต่อได้จนเกือบเกือบครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้ไม่เกินสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ ผลโพลแบบนี้ดูดีใช่ไหมครับ เพราะเกือบครึ่งเห็นว่าอยู่ครบเทอมหรือเกือบครบเทอม แต่ อีกมุมไม่ถึงครึ่งที่เชื่อว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอม แสดงว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องคะแนนนิยมอย่างหนัก ถ้าเป็นการโหวตใช้เสียงข้างมากตามระบอบประชาธิปไตยที่ชอบอ้างกัน ว่ารัฐบาลสอบผ่านหรือไม่ผ่านแบบนี้ถือว่าสอบตก ฉะนั้นรัฐบาลอย่าเพิ่งปลื้มผลโพล เพราะเห็นโฆษกรัฐบาลจิรายุห่วงทรัพย์ ไปแปลความหมายว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าจะได้ไปต่อและจะอยู่จนครบเทอม รัฐบาลขอขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นในเสถียรภาพของรัฐบาล ไม่ถึงครึ่งครับที่ตอบว่าจะอยู่ครบเทอม นั่นทำให้อีกคำถามของนิดาโพลจึงได้คำตอบออกมากลายเป็นหนังคนละม้วน ถามถึงปัจจัยที่ส่งผลให้นายกแพทองธารไปต่อไม่ได้ พบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่สาม ระบุว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นไปตามสัญญาและคาดหวัง รองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดห้าสอง ระบุว่า กลุ่มนักร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปยังทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ระบุว่าการบริหารที่ผิดพลาดของนายกแพทองธารจนนำไปสู่สถานการณ์วิกฤต ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า ระบุว่า กลุ่มนักร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปยังนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทย ร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าการบริหารงานที่ไม่ระมัดระวังจนอาจเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองห้า ระบุว่าความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล ร้อยละ สิบหกจุดหกสี่ ระบุว่าไม่มีปัจจัยใดๆที่จะทำให้รัฐบาลนายกแพทองธารไปต่อไม่ได้ ร้อยละ สิบจุดเก้าสอง ระบุว่าการชุมนุมประท้วงรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวายทางการเมือง ร้อยละ เก้าจุดหกสอง ระบุว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ร้อยละ เก้าจุดศูนย์แปด ระบุว่าการทำงานของพรรคฝ่ายค้านที่จะนำไปสู่การล้มลงของรัฐบาล ร้อยละ แปดจุดสองสี่ ระบุว่าการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีประเด็นอ่อนไหว ร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าประเด็นคดีตากใบ และร้อยละ หกจุดเก้าห้า ระบุว่าการก่อรัฐประหารล้มรัฐบาล เอาที่น่ายินดีก่อนที่โหล่คือการรัฐประหาร ประชาชนไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหารนับเป็นเรื่องดี เพราะรัฐประหารไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและยังจะสร้างปัญหาตามมาอีกมาก แต่ปัญหาเศรษฐกิจคือปัญหาหลักที่จะล้มรัฐบาลแพทองธาร ความจริงที่ปรากฏขณะนี้คือเศรษฐกิจประเทศแทนที่จะกระเตื้องขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กลับพบว่ายังคงซึมกระทือและดูเหมือนว่ารัฐบาลแพทองธารไม่มีความรู้เครื่องไม้เครื่องมือที่จะรับมือ เอาแต่ตีโพยตีพายโทษรัฐบาลเก่าบ้างโทษแบงก์ชาติบ้าง ว่าเป็นผู้ก่อปัญหาทั้งทั้งที่รู้ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยมีปัญหาการส่งออกจึงสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้แทนที่จะยกให้เป็นวาระแห่งชาติระดมมันสมองทุกฝ่ายช่วยกันแก้ปัญหากลับกู้มาแจก ความรู้ทางเศรษฐกิจสมัยเป็นฝ่ายค้านหายไปหมด ครั้งนั้นโจมตีรัฐบาลประยุทธ์ว่าบริหารแบบเกรงใจนายทุนทำประชาชนเดือดร้อนบริหารจัดการประเทศอย่างไร้องค์ความรู้ไร้จริยธรรมและไร้ศีลธรรม พลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความเข้าใจทางเศรษฐกิจอีกทั้งยังคงใช้คนที่ชอบแก้ตัวมากกว่าที่จะแก้ไขเศรษฐกิจไทยไม่มีวันจะฟื้นได้ ไม่โปร่งใสไม่สามารถเปิดเผยข้อเท็จจริงของการจัดการงบประมาณในสถานการณ์เร่งด่วนไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน ใจดำไร้หัวใจความเป็นมนุษย์อีกทั้งยังโอหังคลั่งอำนาจ ด่าทุกเม็ดรู้ทุกเรื่อง พอมาเป็นรัฐบาลเป็นไงครับ นิด้าโพลบอกว่าปัญหาใหญ่ที่ทำให้รัฐบาลมาดามแพไปต่อไม่ไหวคือแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ตามเป้า ไปไหวหรือไม่มิทราบได้ แต่นับถอยหลังมาตั้งแต่ตั้งรัฐบาลแล้ว Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ